นี่คือต้นมะขามป้อมครับ ใบมันมีดอก แต่ออกดอกเออดิ ติดหน่วยแล้วครับพี่น้องนั่นเริ่มติดหน่วยแล้ว หน่วยน้อยๆหน่วยไม่ ติดหน่วยแล้วครับมะขามป้อม ติดลูกแล้วติดลูกแล้วมะขามป้อม ดอกเต็มแล้วครับพุ่นพูดละหน่วยก็ออกแล้ว ตัวเช็ดป้ายไว้เด้ดิเดี๋ยวคนที่มาเอา ลักกันเอาไปขายทำได้เอาบ่ไปกินเอาไปขายดิที่มันเป็นแต่ช่าง กินบ่ว่าดอกครับ ออกดอกแล้วครับพี่น้องขามป้อม ต้นมะขามป้อม เนี่ยต้นเดียวนี่ละจงไว้ จะไปเห็นอย่างเรา ขามป้อม สรรพคุณทางยามันว่าแก้ไอแก้คันคอมันนะ แต่ว่าสรรพคุณทางแซ่บเนี่ย กินแล้วนี่หวานเนาะครับ กินแล้วแล้วนี่สมจิตแต่ว่ายามกินน้ำนี่หวานช่วยมะขามป้อม แก้เจ็บคอคันคอพะนะแก้ไอ มะขามป้อมครับติดลูกแล้วละ บ่ทันได้หลายครับ เอาจะฝ่ามาหลักของกันได้อพี่น้องเอ้ย ขามป้อม สูงอยู่ตะโดนแล้วครับตัดเป็นไฮพุ่นละ มากก็เห็นรวดโดนแล้ว หน่วยอ่อนกำลังออกหลายแล้ว โอ้พุ่นพุ่นเห็นว่าแตก ดอกมัน เห็นดอกเห็นเนาะ ดอกขามป้อมครับบ่มีใบเด้ มีแต่ดอกใบน้อยๆ ขามป้อมหน่วยน้อยๆอยู่สูงๆพุ่นครับ กำลังติดลูกอยู่สูงๆพุ่นพุ่น มีหอนนกล่อ บ่ทำลายเราเราก็บ่เห็นหยังนกก็ได้บ่เลยนะ เฝ้าบักขามป้อมอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะ เนี่ยไผมาลักเด้อ <laughs> ครับผมนี่ต้นบักขามป้อม